ถ้า GTA มีความสมจริง เปลี่ยนอาวุธหาปืนใหม่ดีกว่าปุ๊บปุ๊บ เปลี่ยนเป็นลูกซองRPG เอา เฮ้ย เดี๋ยวนะ สงสัย ถามมันหน่อยดีกว่า
How do you have all those guns?
เฮ้ยเดี๋ยวมึงเอาปืนมาได้ไง
Where did it came from?
พวกมันมาจากไหนกันน่ะ ฮะ โอ้โหคำถามนี้ กูไม่ยุ่งกับมึงก็ได้วะ ว้าวแม่งไง โอ้ยร้อนชิบหายเลย ร้อน กูเข้าไปในตึกดีกว่าเว้ย อ้าวเฮ้ยเปิดสิวะ เปิดสิโอ้ยโอ้ย มึงทำ อะไรอ่ะ
What are you doing?
ฮะ
I'm trying to enter the shop, but the door won't open.
ก็กู ร้ อนกูจะเข้าไปข้างในแต่ประตูไม่เปิดเอ้ย
Should I tell him?
เปิดสิ เปิดสิวะ
Nah.
เปิด โอ้ย จะมีสักกี่คนมาเดินกลางทะเลทรายพวกเราเจ๋งเว้ยฮ่าฮ่าเฮ้ อ้าวแม่งมาเดินเหมือนกูเลย นี่
Okay, I'll do this.
มีอะไรจะโชว์นี่ทำได้ไหมฮะ
Okay.
ฮ่าฮ่าโอ้โห
This.
แม่ง โอ้โห เฮ้ยมึงทำได้ไง ไม่พอกูหรอกบินได้ตั้งหากโอ้โห เฮ้ย มึงไปอย่างนี้กูไม่อยู่ก็ได้ไปแล้วกูกลัวว้าย อ๋อดีเว้ยกูไม่ใช่สีดำไม่งั้นโดนเปรมชัยสอยแน่ โอ้ยโชคดีไม่โชคดีเสมอไปหรอก
There you are.
ไม่ใช่สีดำกูก็ยิงได้เพราะกูไม่ใช่เปรมชัย ฮะ อะไรนะ โอ้โห
Lay down, hurry.
เอาละสิกูเ อาไงดีวะเพื่อน
You can't lay down in this game, you idiot.
มึงไม่รู้ยังไงนะแต่กูไปแล้วเว้ยไม่อยู่หรอก อ้าวเฮ้ยเฮ้ยหาทางหนีหลบม็อบม็อบอ้าวซวยละสิกู
Oh.
มาละว้า ตัว โอ้ยโอ้ย ไอ้ฟลวย
Paramedics are en route to your current location.
โอ้ โอ้ ไม่ต้องห่วงหมอมาแล้วเว้ย มันอะไรไหมครับ ปั๊มหัวใจเข้าด่วนเลย มาแล้วมึงเดินช้าจัง โทษทีช้าไปนิด ฮะเฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห โรงพยาบาลศักดิ์สิทธิ์เด้อ กูวาร์ปมาเลยเนี่ยนะ ขนาด Star Trek มันยังวาร์ปไม่ทันเลย
I'm alive.
เฮ้ย อะไรเนี่ย กูมีชีวิตเหรอ กูยังไม่ตาย นี่ คนจริงต้องขี่มอเตอร์ไซค์เหินฟ้าไปเลย ว้าว
We're gonna die.
เราตายแน่ เราลงไปเราต้องระเบิด
The car will explode.
แน่
No, calm down.
ไม่ระเบิดหรอก เนอะ
As long as we land on the wheels, we're fine.
ใจเย็นหน่อย ลงไปเราแค่ปรับพื้นที่ดีเราก็ รอดแล้วกลางอากาศนี่แหละ
Just watch.
ควะ เฮ้ย โอ้โห เรายังไม่ตายเลยเนี่ย
See,
เรายังไม่ตายไปซะแล้ว
we're fine.
ขอบคุณคลิปต้นฉบับด้วยนะครับ คลิปต้นฉบับจาก Channel มึงดูเองแล้วกันนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ ก็ ต้อง ขอโทษนะครับที่มันอาจจะไม่สนุกเท่าไหร่เพราะว่าผมเพิ่งพากย์นะครับเพิ่งฝึก